เอ้ย ระบบยัดเยียดนี่เนาะ มันพูดไปทั่วบ้านทั่วเมือง ก้าย <sighs> ต๋าย เช้า เย็น โอ้โห ปี้น้องเอ๋ย ชีวิต <sighs> ลำโพงซ้ำอยู่ตังหน้าบ้านเลย <laughs> โอ้ย กับโจโล <sighs> หาบ่มักเพลงเนี้ย <laughs> มันก็เพราะอยู่นะอ้าย ไผ่ พงศธร ผมก็ชอบอยู่ แต่บางทีมัน บางคนเปิ้นบ่มักอะ เอ้ย กับโจโล ประกาศอะหยังก็ประกาศไปก่ะ <sighs> หรือว่าจะมีข่าวสารอะหยังเนี่ย ก็บอก เดี๋ยวผมก็ไปเสิร์ชผ่อก็ได้ เดี๋ยวนี้มันยุคโซเชียลแล้ว แล้วจะมายัดเยียดอะหยังกั๋นล้ำเหลือ เฮ้ย ยืนไม่ตรงก็ตาย <laughs> กับโจโล ต๋ามนั้น อู้นักก็บ่ได้ เดี๋ยวโดนยัดเยียดความสุขแหมกูนี่ <laughs> ก้ายง่าว <laughs> วันนี้วันอาทิตย์นะจ๊ะ วันที่ 28 อ๋อ กะ อ๋อ พ.ศ. ตวย 63 เนอะ เออ แต่เฮาอยู่มานี่บ่ฮู้วันฮู้เดือนจ้ะ พ.ศ. 2563 เนอะ <laughs> จ้า อ๋อ สองรอบ อ๋อ รอบแรก วันจันทร์ 29 พรุ่งนี้วันจันทร์ที่ 29 เนอะ จ้า จ้า พรุ่งนี้ 9 โมงเกิ่งเนอะ เจ้า <laughs> เฮ้ย ตี้หอก็หน้าหอ ตี้นี่ก็ โอ้ หานี่เบอร์คือ <laughs> มีใครเป็นอย่างผมบ้างไหม ผมรู้สึกผมเครียด ผมรู้สึกว่าเฮาโดนริดรอนสิทธิส่วนบุคคล ผมว่า เฮ้ย แค่หลับก็หลับบ่ได้อะ <laughs> น่าฮักอะ อ่ะ ต๋ามนั้น <laughs> ต๋ามหั้นเน่อ เข้าใจ๋ก่อ ประเทศหานี่เนาะ สุดยอด Amazing สะปะสะเปดแต๊ๆ เลย